เป็นหกชิ้นนะคะแต่อันนี้ที่
แถแดมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจี่ปัง ซึ่งเป็นขนมปังปิ้งนะคะ แล้วก็ ยัดใส้ ต่างๆ ซึ่งขนมปังเนี้ยจะเป็นขนมปังเนยสด ปึ๊บแบบนี้
เอาเอาทำดูได้ไหม
ร้านจี่ปังนะคะ อยู่หน้าสำนักงานที่ดินหนองคายนะคะ เปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่ม ทุกวันนะคะ มีแฟรนไชส์ด้วย เขาก็จะมีใบสั่งนะคะ ไม่ใช่ตำรวจก็ออกใบสั่งได้ เราก็สามารถสั่งติ๊กติ๊กว่าจะเอาอะไรเท่าไหร่
เอาไปสั่งอันนี้จดได้เลยใช่ไหม
นี่เลยค่ะใบสั่ง
ไปสั่งนะคะ ตั้งอะไรดี เอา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 อันนี้มัสอิโน่
กินเพิ่มความอ้วนนะคะ ผอมเกินไปแล้วจีจี้ มีไส้เนยนมสังขยาชาไทย เนยสังขยาใบเตย เนยช็อกโกแลต เนยแยมสตรอเบอรี่ เนยแยมบลูเบอรี่ อันเนี้ยแกงเนี้ยเป็นไส้ธรรมดา สิบห้า บาท ส่วนไส้พิเศษเป็นเนยโอเรโอ เนยน้ำผึ้ง เนยพริกเผาหมูหยอง เนยข้าวโพดนมสด เนยวิปครีมฝอยทอง เนยมะม่วงน้ำดอกไม้ เนยนมสดไมโล เนยนมสดช็อกชิพ เนยนมสด เอ็ม แอนด์ เอ็น เนยช็อกแอลมอนด์ แกงนี้ ยี่สิบ บาท ส่วน แกงที่เป็น ยี่สิบห้า บาทจะเป็นเนยนมสดนูเทลล่า เนยนมสดสกิปปี้ เนยถั่ว เนยช็อกมัชเมลโล่
ปิ้งทีเดียวมาเลย มีเนยมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วย
ปุกปักปุกปักเจ๊แบบเอาอันเดียวเหรอ
แก๊สติดแก๊ส
เอาบลูเบอร์รี่
เอา อาบลูเบอรี่
ค่ะ
แยมใช่ไหมแยมบลูเบอรี่ปุ้ยเอาอะไรไหม
เนี่ยกำลังดูอยู่พี่แบบ
นี่มาแล้วฟรึบ
มีเนยข้าวโพดนมสดด้วยนะปุ้ย
เออ ดูเหมือนพี่ชอบ รู้อีกส่องไว้อยู่
หอม
อะไรอร่อยสุด
มันหอมเนยอะเขาชุบเนยมา
อะไรอร่อยสุดคะ
แนะนำเป็นตัวนมสด
อ๋อเหรอ
เนยนมสดอะเหรอ
ค่ะเนยนมสด ก็ถ้าเป็นไส้เมนูพิเศษก็จะเพิ่มแค่ท็อปปิ้งค่ะ
อันนี้อร่อยไหม
อ๋อปุ้ยไออันที่ปุ้ยอยากกินอะอร่อย
เนี่ยเหรอ
ใช่เนยนมสดใส่ข้าวโพดอะ
เออ เอาเนี้ย
แล้วชาไทยของพี่ไม่อร่อยเหรอเนี่ย
จริงเหรอ เอางั้นงั้นเปลี่ยนเอาแบบพี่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 ลองลองดูดิอร่อยไหม
จำได้ไหมคะอันไหนเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ไส้ค่ะ
อ๋อ เคยอีก
ปุ้ยก็จะได้กิน
เจ๊ได้คะ
ถ้างั้นเอาอะไรดีอ่ะ เอาเนยนมสดหนึ่งแล้วกันค่ะ
ไม่แม่
เนยนมสดหนึ่ง
เนยนมสดหนึ่ง
เอาเปลี่ยนจากบลูเบอร์รี่เป็นเนยนมสดแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวค่อยบอก
เป็นเนยนมสดสองนะคะ
แล้วเนยข้าวโพด
ต้องสดไหมอะคะ
ไหมอะคะ เนยนมสดเออมามามา
เอาเนยนมเป็นเนยนมสดสอง
สั่งได้เลยไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาเอาอะไรเหรอคะ
เอาเนยนมสดเอ้ยเอาเนยสังขยาชาไทยหนึ่งค่ะ แล้วก็ เอาเนยข้าวโพดนมสด
แม่ค้าสามารถรับออเดอร์ไปพร้อมๆกับปิ้งขนมปังได้ นี
อันนี้อันไหนอร่อยกว่ากันนะคะแม่ค้า
ชาไทยแล้วก็ข้าวโพดนมสดใช่ค่ะ
แม่ค้าจ๋าอันนี้ของอันไหน
ก็สูสีกันค่ะ
สูสีกันเหรอ
ค่ะ
เอาอะไร เอาอะไร
เอาอันนี้
เนยข้าวโพดนมสด
ว่าเนยข้าวโพดต้องอร่อย รู้ได้ไง
นี่
เดินซื้อได้นะพี่เขาบอกว่าว่าง
เป็นหกชิ้นนะคะแต่อันนี้พี่จดไปห้า
ได้หนึ่งอาทิตย์ก่อน
อุ้ยจะระเบิด
โอต้องอร่อย
พี่ขอดูหน่อยได้ไหมไอ้อีสานของ
อ๋อได้อยู่นะหน้าตาดูดี มันต้องอร่อย
อ๋อไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการกรอกเหรอคะ
เอาแค่นี้
หยอดลงไป
โอ้
แง่ไปแล้ว
อ๋อเป็นแบบเจลลี่
ตักใส่
ใช่ค่ะ
ต้องแม่นเวอร์ แม่นเป๊ะ นี่จะเป็นข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดนะคะ
ข้าวโพด อ๋อนมสดก็จะเป็นใส่ครีมนมสด
ใช่ค่ะ อันนี้จะเหลวหน่อยนิดนึงเพราะว่าคนครั้งที่สองแล้ว
อ่า
นะคะอีกก็ได้คน
โอ้แล้วก็ใส่ข้าวโพดทับให้อีกทีนึง
ใช่ค่ะ
หรอ อ่ะมีคนกินเหมือนเท่เลยเหรอ
ก็นมสดเพียว
เดี๋ยวของสามชิ้นแล้วใส่ถุง
อันนี้ไส้อะไรอะคะ
อันนี้นมสดค่ะ
แล้วข้าวโพดอยู่ตรงไหนอะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดอยู่ตรงนั้น
นมสดมีแบบเมนูข้าวโพดนมสดด้วย
ๆ ขายดีมากเลยอ่ะข้าวโพดนมสดอ่ะ
หรออร่อยมากเลยเหรอ
ไม่รู้นี่นี่พวกเราสั่งไปสามอันเลยนะเนี่ย
รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
ต่างคนต่างสั่งด้วยไม่ได้นัด ชิมหน่อยของเจ้เขานี่ทั้งอันนะ เห็นสวยๆอย่างนี้ดุนะ นี่
ฉันกินดุนะ
เออ
นี่ปล่อยค่ะพี่แบมสั่งอะไรคะ
โอ้โหมีครีมด้วย
เกือบเปลี่ยนทัน
อันนี้น่ากินว่ะ
ฝอยทอง
เปลี่ยนทันไหมเปลี่ยนทันค่ะ ได้นะคะ
ขอดูของเพื่อนก่อนละกันไปแล้วน่ากินว่ะ พี่แบมอร่อยปะฟินเลยใช่ไหม
ไส้หอม
พี่คะแล้วไมโลนี่เป็นเมนูไหน
หอมนุ่ม
ก็จะเป็นนมสด
งับงับ
ส่วนมากก็จะใส่นมสดค่ะเพราะว่าเป็นไส้พื้นฐานอยู่แล้ว
โอเรโอก็น่ากินนะ นมสดโอเรโออ่ะงั้นเอาเป็น
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ตรงเนี้ย
อ่า หน้าที่ดินค่ะ ที่ดิน
หน้าที่ดิน
จังหวัดหนองคายค่ะ